คุณเอกภพคะ คุณคิดว่าคุณก้องเป็นคนแบบไหนเหรอคะ
ผมว่าคุณก้องเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ เก่งทั้งในเรื่องการบริหาร จัดการทุกอย่างได้ดีมาก แต่ในความเก่งนั้นก็เหมือนมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ
ดิฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ เขาดูเหมือนคนที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดตลอดเวลา เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นเลยค่ะ
บางทีคนที่วิ่งเร็วที่สุด ก็อาจจะเป็นเพราะกลัวจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังที่สุดก็ได้นะครับ
ประโยคนั้นลึกมากเลยค่ะ คุณเอกภพเคยคุยกับคุณก้องเรื่องส่วนตัวบ้างไหมคะ
เคยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พวกเราไปสัมมนากันที่เขาใหญ่ ตอนนั้นคุณก้องนั่งเงียบๆคนเดียว ผมเลยไปนั่งด้วย แล้วเขาก็เล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังครับ
เขาเล่าอะไรเหรอคะ
เขาเล่าเรื่องตอนเด็กๆครับ เขาเกิดที่อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเมืองเล็กๆ เงียบๆ เขาโตมากับความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตนในบ้านเลยครับ
ฟังดูเศร้ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าทุกอย่างในบ้านนั้น แม่มักจะรักน้องชายมากกว่า เขาเป็นพี่เขาต้องเข้าใจ ต้องยอม ต้องเสียสละ แต่กลับไม่มีใครเข้าใจเขาเลยครับ
นั่นคงเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามตลอดชีวิตของเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาเริ่มแข่งขันตั้งแต่ยังเด็ก ทุกอย่างที่เขาทำไม่ใช่เพื่อความสนุกครับ แต่เพื่อให้ใครสักคนหันมาเห็นเขาบ้าง
เขาคงเหนื่อยมากเลยนะคะ ที่ต้องใช้ความสำเร็จเพื่อเรียกร้องความรัก
ครับ ผมเคยถามเขาว่าเหนื่อยไหม เขาตอบแค่ว่า ชินแล้วครับ แล้วก็ยิ้มบางๆ ที่ดูเศร้ามากครับ
บางที คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็อาจจะเป็นคนที่บาดเจ็บลึกที่สุดเหมือนกันนะคะ
คุณชุติมาพูดถูกเลยครับ เขาเคยพูดกับผมว่า สิ่งที่กลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือไม่มีใครเห็นว่าเรามีตัวตนคำพูดนั้นยังติดอยู่ในใจผมจนถึงวันนี้เลยครับ
คุณเอกภพคะ ดิฉันไม่เคยเห็นคุณก้อง เชิญแม่หรือน้องมางานบริษัทเลยนะคะ
ผมก็สังเกตเหมือนกันครับ ผมว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมจะกลับไปเผชิญกับอดีต หรือบางทีเขากลัวว่าถึงแม้จะประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็ยังไม่ได้รับความรักอยู่ดีครับ
แค่คิดก็รู้สึกเจ็บแทนแล้วนะคะ
ครับ ผมเชื่อว่าเขาพยายามซ่อมแผลในใจตัวเองด้วยความสำเร็จ แต่แผลบางแผลมันต้องการมากกว่านั้นครับ
ความรัก ความเข้าใจ หรือการให้อภัย ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณชุติมาเข้าใจลึกซึ้งมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันแค่รู้สึกว่า เราเห็นคุณก้องในมุมที่เขาไม่เคยรู้ว่าเรามองอยู่
บางทีการเป็นเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจเขา โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเขาได้มากที่สุดก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ แค่ให้เขารู้ว่า เขาไม่ต้องแบกทุกอย่างคนเดียวเสมอไป
และไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาด้วยครับ
คุณเอกภพคะ ถ้าสักวันหนึ่งคุณก้องสามารถให้อภัยตัวเองได้ ดิฉันว่าวันนั้นเขาจะยิ้มได้อย่างแท้จริงนะคะ
ผมก็หวังแบบนั้นเหมือนกันครับคุณชุติมา เราจะรอวันที่เขายิ้มจากข้างในจริง ๆ ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ